สบายทุกคนพ่อกับส่องบัวีสันนว่คือเก่าเนาะอ่าวันนี้บัวี่จะมีเรื่องมาว้าวูทุกฟังนะคะอ่าบัวพี่เนี่ยก่อ,นอ่นบัวพี่กัจีมาเล่าให้ฟังเรื่องอยีวีวา,ามาวันนี้ค่อยจะไปฮิตเบี้ยยอวู่าจนสวยแล้วแล้วทุกคนจะบัได้เห็นบัวี่เอาคลิปลงในเดอเพราะว่าบัวพี่ก็จะมีเรียกมีการมีงานชี่บีีวิตเี้ยยีวีวาจนสวยและอีกอย่างบัวพี่กับแบบ บุ๊วีเวลาอัะคลิปลงในเด้อทางแอปทวิตเตอร์พี่กาลลงไปแล้วและยังทางสองยูทูบหรือว่าบุ๊วีก็จะแจ้งบอกเนาะทุกคนเนาะบุ๊วีก็จะแจ้งบอกเลยว่าบพี่ก็จะบุ๊วีเวลาอัะคลิปลงแล้วแับนี้ซึ่งคนใดเบ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกดคลิปกดกดติดตามในเด้อตอนนี้บุ๊วีก็จะเพจเวี้ยงย้อนจุดสวยแล้วเพราะว่าบุ๊วีก็จะบุ๊วี่มีเวลาคลิปลงแล้วเพราะว่าเป็นอย่างแต่บุ๊วีเวลาคลิปลงเพราะว่าบุ๊วีก็จะไปเพจเวี้ยอนสว ไอ้วาคนอื่นบุพิกาจะทุกจงลงกระเอาแล้วตอนกินข้าวมีกีดยิ่งกับตัวลงกระเปาแล้วว่าเอาถอะว่าที่ไปพอเฮียสวยหรือเปล่าหรือว่าพ่กไปเรียกว่าพ่กไปแล้วตัวลงวันนี้ว่าไปถ้าว่าเขาพ่กไปเฮียสวยท่านสวยมันบอเล่ใหญ่มากห้องกระสีบุมีอาชีพจิตตัวเองแล้วตอนนี้ห้องกระสีไปเฮียเนห้องสวยเขาจะเริ่มจะไปตัวออื่นนี้เลยเลยว่าเนี่ยกับบู๊ ว่าตู้ตูลงกระเป๋าแล้วไปอืมไปอิหลีไปและอีกอย่างอ้าวกที่จ้างให้จ้าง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 ข้าวจ้างข้าเยอะนะจมจยให้หรือว่าไปีวิตแล้วเขาจะเห็นอย่างไงบูฮู้หรือแบบตอนนี้บุวิกันยืนตื่นเต้นทุกคนเออตื่นเต้นตื่นเต้นมาฮะกขาแบบบ่เคยพิเศนะจมจ๋อยเนาะฮะก็ตื่นเต้นนะฮะเออมาและจากนั้นบ่๊คกี้คลิปน้ำลาย มือลไล่เวลาแล้วเนาะซึ่งปุ๊ปี่ก็มีเวียกทำมีงานที่เลดเดอร์บันี้น่ยี่สิเพี้ยนย้นั้นจะเจิมสวยเพี้กับอ่าวอ่าวสีพ้าไปเ็ชรย้อนใ้เมืองในแขวงแดงกับบูฮูมาจะไปที่แถวไหนกับบูฮูมาสีปึกสาหาลือไปที่แถวไหนกับบูฮูอันนี้อ่านสิกับเพี้ยนไอ้กับเจ้าเดปเห็รอยู่ในเมืองตายแล้วไอ้กับเจ้าพาไปอยู่นอกเมืองเออดีได้เพีรอยู่ในเมืองเจ้าโอ้ย สิป oh. ็นจังหน่กับโบฮูนะฮะอันนี้รับรองเลยว่าสิเป็นจังหน่กับโบฮูซึ่งบ๊อบี้จะไปยนว่าวิ่งจากจัดฟันคนเออก๊อบบี้จะไปไปแล้วที่บ๊บี้ลืมลืมพลังงานที่เฮ็ดเวี้น้ำน้ำน้ำกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้เงินเดือนมาปุปบุปปิเกติจ่วนก็จะไปเฮ็ดอันจิจ่วนก็จะพาไปแค้วจิจ่วจะพาไปเปลี่ยนยางอื้ม ก็บบพี่จะไปนะเราเนาะเนอะบอกบบพี่กับบุญยากไปซ้ำบบพี่จะไปเรื่องนี้แหละเอออีบบบพี่กับบุญยากไปไหนบบพจะไปเรื่องนี้ทุกคนเลยอีบบบพี่จะบอกเลยว่องบาอีบบบพี่กับบุญยากไปไหนจะไปเรื่องนี้เรื่องนี้ว่าบบพี่อยากเฮ็ดเกี่ยวกับแคาท์อื้ มุ้จะไปเรื่องนี้ล่าเออไปเรื่องนี้เมืองบ่าไรเรื่องนี้เรื่องนี้เนาะแล้วตอนนี้มันก็มีวอยากทำงานเห็นแล้วก็คือแบบว่าเออตกลงว่าอืมไปไปอีกว่าถ้าเขาบบไปใหญ่มาเอาซีบไดห่ากินเนาะว่าอีกอย่างก็เขาเป็นแต่งหน้าเขาเป็นแต่งเต็มคิ้วเขาเป็นอะไรอะไรเนวแล้ววันนี้เขากจะ อีกอย่างท่าสีตาทาสีแก้มลงของพื้นอย่างกับเปลี่ยนเรียบร้อยอยู่แต่ว่าเป็นบบโอเคปัะไหนอีกอย่างเขาก็แปลว่าเออว่าเขาจะไปเฮยียนน้ำพินว่าเออเขากับเขากระซิไปอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เขาก็ได้ต้องลงกับเอาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาก็สิไปแต่ว่ากระตุนเต้นอยจางหน่ย่ยเพราะว่าอ่าอยู่ในเมืองวิลีอยู่นอกเมืองอันนี้ก็ยังบบหู้เลยว่าแล้วจะอา้าไปเนาะ ก็ะตื้นเต้นไปครั้งแรกนะทุกคนตื่นเต้นอีหลีเพราะว่าเอออากาสิจิมึ่งกับสีตะเกี่ยมสิใบกาเฮ็ดแต่วันจันจันซุกวันเสาร์ก่อเไดพะัคทำากกะจีได้ซับเกิดให้กะจาทุคนนาะที่ว่าถ้าผมพิเศษเยอันั้นกับเครื่องน,นี่กับบริษัทเลยกะสีมอกัปคนคนหนึ่งคนหนึ่งกับมีพนักงานว่ามีคนมาอยู่นี่ไหมซื้อว่า มาจะซ้ะำซ้ำซ้ำไตเพล่ะซ้ำไตไป็นซ้ำเหนือเพล่ะแล้วจางนั้นเพราะว่าวิกาะตืนเต้นเลยในตอนนี้วิกาะตืนเต้นเป็นเต้นอีหลีเพราะว่าวิคนก็คือมูฮนะไฝแล้วบันนี้วิเกสิเป็นเปลีทุกอย่างวิเกศิเพจนใส่ยคือเก่าแล้วคือแบบวบิเป็นลูกจ้างมูเนาะเหมือนบอกอ่กโยนมูอีเลยเป็นลูกจ้างมูอีกมิตรสี สิตัดสินใจสิบเวียนนิสัยปวิกะจีต้องใจหางเงินหาเวียงอีกอย่างไม่ก็ะตืใจอยกกินฮอดทุกทคนเลยแหละจ้าวันนี้เราบอกกินฮอดอกินฮอดคนที่เอฟซปกปีทางเอฟติ๊กตอและกาจากนน้นกับวิวรา้คลิปลงองทางเอฟติ๊กตอกทางยูทูบในนั้น ใครที่ว่าเหตุบลพี่นครังสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกเกอร์ครแล้วกดติดตามดเด้อซึ่งฉะนั้นบุบี้มีเวียกเคสมีงานทําแล้วบุบี้กระจับเวลาคลิปลงถ้าว่าบุ๊บีเวียกเคสบุมีงานทำบุ๊บี้กระจะเวลาคลิปลงถ้าว่าบุ๊ีเวียกเคสบุ๊ีงานทำบุบี้ก,กะระจับเวลาคลิปลงนะพี่น้ำกกัน,ลห,นะนำหลายคนอายุสิบแปดปีเขาจะเอาบอหรือว่ายัางบุู้้เลยกระตุ้นเต้นที่แรกกระตุ้นเต้นอยู่เออตื่นเต้นอีหลีอ่า เบว่าตื่นเต้นเพื่อเพื่อแบบความแบบมากันตัดสิไหนนะความแบบติงกับโบเคยบบเคยบเคยบเคยเข้าในเมืองที่ซ่าเออเขามาติกับโเคยเข้าในเมืองเพราะว่าตื่นเต้นไว้ท่าตื่นเต้นไว้ก่อนซึ่งฉะนั้นพายเห็นคิปบบี้ครั้งสุดท้ายแล้ววิกงสิไปจา้างเลยเด้อเพราะว่าไปปุ๊บแล้วกับโบ,ะบะได้มีเวลาดีโทรศัพท์ไดนแล้วดีนเวลายามลูกค้าบอกมา เอ็มลูกค้ามานะครับบริษัทดิ้นรนจำอย่าง,งไรถ้าว่าพายคลิปนี้แล้วก็เราท่าเบิ่งเราถ่าวีว้านนี้แหละซึ่งคลิปเกี่ยวกับยูทูบผมียากจะไปคือเก่าแล้วตอนตุ่นมุ้ยวีแตจะดาวลงเธอหนึงเนาะซึ่งฉะนั้นพายที่ฟังคลิปนี้อ่าทีวี้เรียบร้อยแล้วกันพายที่ฟังเกมนี้คลิปีเรียบร้อยไปที่ฟังเกมนี้แบบจบข่าวแล้วก็แบบมุม้ยอยาจะไป คลิปนี้กับเจ้าเป็นซ้ำนี่ทำให้คลิปมีลูกกดไลค์กดแชร์กดซับกดคกกลายกดกดดิ่งกดติดตามดิทุกคนฝากในเด้อค,ค่ะอบพี่ครั้งสุดท้ายแล้วอบพี่จะไปอัดคลิปมาในเด้อให้กับทุกคนได้เหนในเด้อบ๊ายบาย